การก่อตั้งอาเซียนนั้นมีวิวัฒนาการมาหลายยุคหลายสมัย เริ่มจากสมาคมอาสา ก่อร่างขึ้นมาเป็นสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเรื่องราวแต่ละยุคสมัยจะเป็นอย่างไรไปชมกันค่ะ อาเซียนมีจุดเริ่มต้นจากสมาคมอาสา ซึ่งเป็นประเทศไทย มาเลเซีย และฟิลิปปินส์ ร่วมก่อตั้งขึ้นในเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2504 แต่ดำเนินการได้เพียง 2 ปี จึงยกเลิก เพราะปัญหาทางการเมืองระหว่างประเทศมาเลเซียและอินโดนีเซีย ต่อมาวันที่ 8 สิงหาคม 2510 ได้มีการก่อตั้งสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ขึ้น โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของประเทศผู้ก่อตั้งได้ลงนามในปฏิญญากรุงเทพหรือปฏิญญากรุงเทพที่พระราชวังสราญรมย์ โดยมีสมาชิกผู้ก่อตั้ง 5 ประเทศ คือ อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และไทย หลังจากนั้นมีประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีก 5 ประเทศ ได้แก่บรูไนดารุสซาลาม เข้าเป็นสมาชิกในปี 2527 ตามด้วยเวียดนามในปี 2538 และต่อมาในปี 2540 ลาวและพม่าได้เข้าเป็นสมาชิกในปีเดียวกัน สุดท้ายปี 2542 ประเทศกัมพูชาเข้าเป็นสมาชิกในลำดับที่ 10 การเข้าร่วมนี้ทำให้ประเทศสมาชิกทั้งหมด 10 ประเทศ มีสำนักเลขาธิการอาเซียนเป็นหน่วยติดต่อประสานงาน ตั้งอยู่ในกรุงจาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซีย